ไปหาเห็ดปวกค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ดก่อนค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ด เก็บเห็ดอยู่ข้างบ้านเจ้าของนี่แหละ มาพี่น้องมา หาเก็บเห็ด เก็บเห็ดอยู่นี่ล่ะ โอ้ มาเจอบักงูเงี้ยวเพิ่นว่า มางูเงี้ยว งูเงี้ยว งูเงี้ยว ขึ้นอยู่ตามนี่แหละ เก็บบ่ โอ้ย ลูกแก่เหรอ ลูกแก่แล้วแม่นบ่ ลูกแก่ไว้กะเก็บไว้เนาะ เก็บไว้ ก็เป็นค้างไว้ นี่แหละ มาพี่น้องมา บัวผันมาหาเก็บเห็ดก่อน เพิ่นว่าเห็ดออกค่ะ เห็ดปวกออก เป็นช่วงพายุมาค่ะ พายุฝนมาอยู่ตลอดตลอดเนาะ อู้ เป็นหยังล่ะ เพิ่นว่า เฒ่าแล้ว ใส่เบิ่ง นี่ เน่าแล้วพี่น้อง เน่าแล้ว ก็เอาไว้ตรงนี้แหละ ไว้ให้เป็นเชื้อ ไว้เป็นเชื้อเนาะ ไว้เป็นเชื้อ เก็บเห็ด เก็บเห็ดปวกนี่เพิ่นขึ้นตามดงเด้พี่น้อง ขึ้นตามดงตามบ้านเฮานี่แหละ หม่องที่เพิ่นเคยเกิด ที่เพิ่นมีเชื้อของ อยู่นี่ก็บ่ไกล อยู่คันฮั้วคันแดนนี่ล่ะค่ะ อยู่คันรั้วคันแดนนี่แหละ ที่เพิ่นถ้าเขาเพิ่นเกิด ก็เกิดประจำ อยู่ข้างบ้านนี่แหละ ว้าว <laughs> ดอกบักใหญ่นี่ นี่เห็ดหยังล่ะ นี่ เห็ดไตเบี้ย <laughs> เห็ดไตเบี้ยนะคะ เห็ดไตเบี้ย เอา พาพี่น้องมาเร็วเลย หานำข้างคันแดน เพื่อจะขึ้นนำจอมปลวกเนาะ เป็นหยัง